สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโอจากช่อง Living of Things ครับวันนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของร่องกระเบื้องเบี้ยว ร่องกระเบื้องมีขนาดกว้างมีขนาดใหญ่ไม่เท่ากันทำให้ความสวยงามในการปูกระเบื้องไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือผนังของเรานั้น ลดลงไปเยอะเลยนะครับรวมถึงเมื่อเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งจะสังเกตว่าตัวยาแนวที่ยาแนวไว้หลุดร่อนเร็วกว่าปกติ สาเหตุเกิดจากอะไรและเรามีวิธีการในการป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรคลิปนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของสาเหตุกันก่อนว่า สาเหตุต่างๆ มันเกิดจากอะไรได้บ้างหนึ่งเลยนะครับ เรื่องของตัวร่องยาแนวเบี้ยว ร่องยาแนวมีขนาดกว้างไม่เท่ากันนะครับ อันนี้นะครับก็เกิดจากฝีมือของช่างสัก 90% เลยนะครับคุณผู้ชม เนื่องจากช่างเนี่ยถ้าเขาทำงานโดยการใช้การกะระยะความกว้างต่างๆนะครับ โดยไม่มีอุปกรณ์ในการช่วยจัดร่องกระเบื้องหรือจัดระเบียบในส่วนของร่องกระเบื้องเนี่ยก็จะทำให้การทำงานนะเป็นภาพสุดท้ายออกมาเนี่ยเบี้ยวมีขนาดไม่เท่ากันอย่างแน่นอนเลย หรือบางท่านเนี่ยก็อาจจะใช้ในส่วนของกระดาษลัง หรือตัวพลาสติกที่เป็นสายรัดพลาสติกนะครับที่มากับตัวกล่องกระเบื้องเนี่ยเข้ามาใช้ทดแทน ซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็จะมีความหนาของตัวพลาสติกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก2มิลลิเมตรคุณผู้ชม เวลาที่ใช้งานนะครับถามว่าสามารถใช้งานทดแทนได้ไหมได้ครับแต่ได้เฉพาะบางส่วนเท่านั้น ไม่ได้เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับ โดยการใช้งานนะก็จะเหมาะสำหรับการปูกระเบื้องที่เป็นการปูชิด มีระยะร่องไม่เกินทั้ง2มิลลิเมตรคุณผู้ชม แต่ในการปูกระเบื้องจริงๆแล้วนะครับ เรามีการเว้นระยะห่างระหว่างกระเบื้องเนี่ยหลากหลายครับ ขึ้นอยู่กับกระเบื้องนั้นเป็นกระเบื้องแบบขอบตัด ซึ่งสามารถปูชิดได้เยอะอาจจะเว้นไว้สัก 2 มิลหรือ 3 มิลได้ หรือถ้าเป็นกระเบื้องขอบลาดขอบโค้งมน อันนี้อาจจะต้องเว้นระยะห่างเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงนะครับ อาจจะเป็น 5มิลลิเมตร10มิลลิเมตรซึ่งการใช้สายรัดตัวนี้หรือว่าการใช้กระดาษลังมันไม่ตอบโจทย์ ดังนั้นนะครับการที่เราจะดูว่าผู้รับเหมานั้น สามารถทำงานตอบโจทย์ได้ตัวร่องยาแนวที่มีความสวยงามตรง แล้วก็ไม่เบี้ยวนะครับ มีขนาดเท่ากันสม่ำเสมอเนี่ยให้ดูจากอุปกรณ์ที่เขาใช้ครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะคาดการณ์ได้แล้วครับว่าผลงานที่ออกมาน่าจะได้ผลงานที่ดีตอบโจทย์การใช้งานของเรา อันที่2นะครับเรื่องของปัญหากระเบื้องระเบิด อันนี้นะครับก็เกิดจากการที่ช่างเนี่ยปูกระเบื้องชิดมากจนเกินไป แล้วไม่ได้เว้นช่องว่างระหว่างตัวร่องยาแนวหรือกระเบื้องไว้เลย โดยปกตินะครับปัญหานี้เนี่ยจะพบมากๆเลยก็คือเรื่องของการปูพื้นกระเบื้องที่เป็นกระเบื้องขนาดใหญ่ อย่างกระเบื้องแกรนิโต้นะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับก็เกิดจากตัวเจ้าของด้วย คือเจ้าของบ้านเองเนี่ยอยากจะได้เรียกว่าร่องยาแนวที่ชิดไม่มีร่องยาแนวเลย ตัวช่างเองเนี่ยก็ทำตามใจเจ้าของโดยลืมคิดไปว่าการที่เราปูกระเบื้องชิดมากเกินไปเนี่ยเวลาที่อุณหภูมิภายนอกบ้านมีร้อนบ้างหนาวบ้างสลับกันไปนะครับวัสดุต่างๆมันมีการยืดหดมีการขยายตัวคุณผู้ชม วัสดุ 2 ตัวเนี่ยคือตัวกระเบื้องเนี่ยที่อยู่ด้านบนเนี่ยเขาเนี่ยเป็นวัสดุที่มีความแข็งแต่เปราะเขาถูกเผามาที่อุณหภูมิสูง เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีการขยายตัวอีกแล้วคุณผู้ชมกลับกัน วัสดุด้านล่างกระเบื้อง คือตัวปูนกาวตัวนี้แหละครับเวลาที่เขาได้รับอุณหภูมิความร้อนความเย็นเนี่ยเขาจะมีการขยายตัว และเมื่อมีการขยายตัวนะครับแต่กระเบื้องด้านบนเขาไม่ขยายตัวตาม เราไม่มีช่องว่างให้เขาเลย มันจึงเกิดการเบียดตัวกันขึ้นมาคุณผู้ชม กระเบื้องที่มีความเปราะอยู่แล้ว บีบเบียดตัวกันทำให้กระเบื้องแตกมีความเสียหาย หรือว่าเรียกว่ากระเบื้องระเบิดนั่นเองครับคุณผู้ชม ดังนั้นนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรจะเว้นช่องว่างระหว่างการปูกระเบื้องอย่างน้อยๆนะครับ 1.5 หรือว่า 2 มิลลิเมตรนะครับปัญหาที่3นะครับก็คือเรื่องของยาแนวไปแล้วหลุดร่อนเร็ว อันนี้นะครับสาเหตุหลักๆก็เกิดมาจากการที่ช่างนั้นไม่ได้ใช้อุปกรณ์ในการจัดร่องกระเบื้อง รวมถึงเขาไม่ได้ทำความสะอาดในส่วนของร่องกระเบื้องดีเพียงพอ หรือว่าลึกมากเพียงพอ เขาก็จะมีในส่วนของเศษปูนอุดอยู่บริเวณช่องว่างระหว่างตัวกระเบื้องทั้ง2แผ่น แล้วการที่ช่างเขาไม่ได้ขูดหรือทำความสะอาดให้ลึกมากเพียงพอเนี่ย แล้วเราทำการยาแนวไปนะคุณผู้ชม ยาแนวมันก็ไม่มีที่ยึดเกาะ หรือว่าเกาะได้บางมากๆเลยเมื่อเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งตามระยะเวลาโดนในส่วนของน้ำยาล้างพื้นน้ำยาล้างห้องน้ำตัวยาแนวจึงมีโอกาสหลุดร่อนเร็วกว่ากำหนดนั่นเอง การที่เราจะแก้ปัญหาเรื่องของร่องยาแนวบิดเบี้ยว หรือว่าในส่วนของการยาแนวแล้วหลุดเร็วกว่าปกติ รวมถึงการป้องกันปัญหาตัวกระเบื้องระเบิดเนี่ยเราก็สามารถใช้อุปกรณ์นะครับที่เป็นอุปกรณ์ในการจัดแนวกระเบื้องหรือว่าจัดร่องกระเบื้องเนี่ยซึ่งในท้องตลาดเนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 ลักษณะด้วยกันนะคุณผู้ชม 1 เลยคืออุปกรณ์ในการจัดระเบียบร่องกระเบื้องนะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะพลาสติกรูปเครื่องหมายบวกหรือว่ากากบาทนะครับเป็นพลาสติกเล็กๆซึ่งในท้องตลาดเนี่ยที่ผมเห็นก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ประมาณสัก 6 ขนาดนะครับ1มิลลิเมตร 1.5 มิลลิเมตร 2มิลลิเมตร 3มิลลิเมตร 5มิลลิเมตรและใหญ่สุดคือ 10มิลลิเมตรนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของกระเบื้องด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราด้วยนะครับว่าจะมีการจัดแต่งในส่วนของรูปแบบในการปูกระเบื้องแบบไหน ส่วนที่2นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ในการปรับระดับกระเบื้องคุณผู้ชม อุปกรณ์นี้นะครับก็คือใช้ในการปรับระดับกระเบื้องให้มีความเสมอเท่ากัน แต่ท่านอาจจะเคยได้ยินนะว่าช่างบอกว่าผมไม่ยอมใช้ในส่วนของปูนกาวหรอก เพราะว่าปูนกาวเวลาที่ปูกระเบื้องขนาดใหญ่โดยเฉพาะกระเบื้องพื้น มันจะยุบตัวนะครับทำให้เกิดร่องแบบนั้นแบบนี้บ้าง จริงๆแล้วนะครับอุปกรณ์ที่ช่วยเข้ามาแก้ปัญหา แล้วก็ทำให้พื้นกระเบื้องเนี่ยมีความเรียบเสมอกันนะครับก็คืออุปกรณ์ในการปรับระดับพื้นนั่นเอง ถ้าเราใช้ตัวนี้แล้วนะครับก็จะเป็นการป้องกัน 1 เลยคือกระเบื้องเรียบเสมอ 2 คือร่องกระเบื้องนั้นไม่ได้ชิดจนเกินไปนะครับแล้วก็ได้ร่องที่มีความกว้างเท่าๆกันได้ความสวยงามนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ฝากไว้ให้กับคุณผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับหนึ่งเลยคือเราไม่ได้ใช้เองหรอกครับแต่ขั้นตอนในการทำงานต่างๆนะฮะที่เราจะสังเกตได้หรือว่าในการเลือกเฟ้นผู้รับเหมา เราสังเกตดูได้ครับถ้าช่างเขาใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ผมเล่ามานะครับ แล้วดูเรื่องของราคาค่าแรง ถ้าค่าแรงสูงขึ้นสักนิดนึงแต่ใช้อุปกรณ์มาตรฐานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วผลงานที่ออกมาเนี่ยมีคุณภาพสำหรับผมเองผมยอมจ่ายนะเพราะผมถือว่าช่างเนี่ยเขามีการเรียนรู้มีการพัฒนาตัวเองแล้วก็อยากจะให้ผลงานออกมาดีที่สุดอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ฝากไว้ให้กับคุณผู้ชมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับในการที่รู้เรื่องของสาเหตุต่างๆแล้วก็วิธีการป้องกันนะครับรวมถึงวิธีการในการเลือกเฟ้น ผู้รับเหมาหรือว่าช่างในการปูกระเบื้อง เพื่อให้มาปูกระเบื้องให้กับคุณผู้ชมในครั้งถัดไปเนี่ยได้พื้นผิวกระเบื้องทั้งพื้นและผนังให้มีความสวยงาม มีระยะต่างๆนะครับ ตรงตามความต้องการ แล้วก็มีพื้นผิวต่างๆเนี่ยอยู่กับเราได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living of Things ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ